สวัสดีค่ะมาพบกับช่องหมอควีนพยากรณ์อีกแล้วนะคะวันนี้หมอควีนนะคะจะมาทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงชะตาโดยรวมนะคะทั้งเรื่องการเงินการงานความรักนะคะข้อควรระวังข้อดีนะคะรวมถึงโชคลาภนะคะต่างๆเลยก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณที่เข้ามารับชมช่องหมอควีนพยากรณ์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะมาเริ่มกันเลยค่ะนะคะก่อนอื่นเลยนะคะพี่หมอควีนนะคะจะเปิดไพ่นะคะไพ่ยิปซีนะคะจำนวน ยี่สิบ ใบเพื่อเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมนะคะอาจจะตรงกับบางท่านหรือไม่ตรงกับบางท่านอยู่ที่ช่วงวันเกิดว่าเกิดวันไหนนะคะเวลาไหนแล้วก็นะคะดวงของดวงชะตาเนี่ยนะคะมีกราฟชีวิตพุ่งขึ้นหรือพุ่งลงนะคะหรือว่า มีอะไรติดขัดตรงไหนนะคะเดี๋ยวพี่หมอควีนจะเริ่มทำนายกันแล้วนะคะโอเคค่ะ ไพ่ใบแรกเลยนะคะ King of Wands นะคะตอนนี้นะคะคุณกำลังมีเรื่องกังวลใจอยู่ใช่ไหมคะคุณกำลังคิดถึงนะคะเรื่องราวเก่าๆหรือว่าสิ่งที่มาเขาเรียกว่ามาก่อกวนอารมณ์จิตใจมาทำให้จิตใจร้อนรุ่มความกังวลใจค่ะนะคะตอนนี้นะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมขึ้นไปจะมีใครเข้ามามีบทบาทในชีวิตของคุณนะคะทำให้คุณกังวลใจระวังจะถูกนะคะ คนติฉินนินทาหรือว่ากล่าวหาหรือว่านำเรื่องที่ไม่สบายใจเรื่องปัญหาหนักมาให้คุณนะคะจิตใจต้องมั่นคงค่ะใจเราต้องเด็ดเดี่ยวมั่นคงนะนะคะในช่วงนี้ สามเดือนแรกเลยค่ะตั้งแต่มกราถึงมีนานะคะ ถ้าถามเรื่องการเงินนะคะชาวราศีกรกฎเนี่ยนะคะก็ต้องเย็นๆนิ่งๆไว้นะนะคะเรื่องการเงินเนี่ยนะคะถ้าเราคอยเราข่าวคราวเนี่ยถามว่าจะได้เงินไหมได้นะคะได้แต่ว่าช้าหน่อยนะคะช้าเนี่ยเพราะว่านะคะสิ่งที่คุณเสียไปเนี่ยคุณอาจจะเสียเงินไปในช่วงปีที่แล้วเนี่ยนะคะมีเกณฑ์ต้องจับจ่ายใช้เงินเยอะเป็นพิเศษหรือว่านะคะสิ่งที่คาดหวังตั้งใจไม่สำเร็จในช่วงปีที่แล้วปีนี้ก็รู้สึกเริ่มเบื่อเบื่อเซ็งๆการรอคอยข่าวคราวทั้งเรื่องการงานใหม่ นะคะการเงิน หรือว่านะคะ ความรักหรืออะไรต่างๆที่คุณรอคอยเนี่ยนะคะมันอาจจะมาช้าหน่อยเนาะแต่ว่าช้าแต่ชัวร์มาแน่นอนนะคะสำหรับคนที่มีความรักก็จะรู้สึกเบื่อเบื่อหน่ายๆในช่วงนี้นะคะก็ระมัดระวังเรื่องการมีปากเสียงกันหรือว่าการพูดเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ เรียกว่า ความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะดูแย่ลงในช่วงตั้งแต่มกราถึงมีนาด้วยนะคะถ้า จะมีเรื่องอะไรเข้ามาทะเลาะกันก็ให้ใจเย็นๆเข้าไว้นะคะเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะปีนี้ถามว่าดีกว่าปีก่อนไหมดีกว่าปีก่อนแน่นอนนะคะการงานจะรุ่งขึ้นจะกระเตื้องขึ้นดีขึ้นคนที่คิดหางานใหม่จะได้งานใหม่คนที่อยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มีโอกาสอยู่ในช่วงประมาณช่วงมีนาจนถึงกรกฎาคมนะคะดูให้ล่วงหน้าเลยการงานเนี่ยนะคะควรเปลี่ยนงานใหม่นะคะหลังจากที่ทำงานแบบเดิมๆแล้วมันไม่ดีนะคะแล้วก็เปลี่ยนงานใหม่แต่สำหรับคนที่ทำอยู่แล้วมีธุรกิจของตัวเองอยู่แล้วธุรกิจปีนี้จะกระเตื้องเฟื่องฟูขึ้นจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะคะและจะเติบโตขึ้นคุณจะมีแขนมีขามีบริวารมีลูกน้องมาขยับขยายเข้ามาขึ้นเรียกว่าถ้าไปกู้ธนาคารหรือว่าไปกู้ธนาคารทำธุรกิจนะหรือว่าไปเดินเรื่องต่างๆเกี่ยวกับธนาคารเนี่ยนะคะก็จะผ่านนะจะผ่านประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นบาง บางดวงกรกฎที่เกิดในช่วงเวลาเอ่อเกิดวันอังคารวันพุธวันเสาร์อาจจะติดในเรื่องการติดต่อเจรจาเกี่ยวกับการทำธุรกิจนะคะอาจจะติดติดขัดขัดในช่วงปีนี้หน่อยส่วนวันจันทร์วันพฤหัสวันศุกร์วันอาทิตย์อาจจะผ่านผ่านฉลุยนะคะคือผ่านมีเกณฑ์ที่ประสบความสำเร็จแล้วก็การติดต่อเจรจาจะผ่านได้ดีขึ้นแต่ว่านะคะอยู่ที่เขาเรียกว่าการลงมือทำของเราความคิดค่ะใช้ใจเย็นไว้ก่อนนะเจ้าราศีกรกฎห้ามใจร้อนเด็ดขาดในปีนี้นะคะเพราะว่าไม่ว่าจะคิดทำอะไรเนี่ยนะคะก็คือให้ใช้สติและปัญญาช้าๆนะคะช้าๆได้พระเล่มงามใจร้อนเนี่ยผู้วามเนี่ยจะผิดพลาดตัดสินใจผิดพลาดระวังคนเรียกว่ากลุ่มการงานนะคะจะมีปัญหากันนะจะมีเรื่องให้เราเนี่ยต้องคิดตัดสินใจเหมือนเราเป็นหัวหน้านะคะเราเป็นผู้นำจะมีคนมาปรับนะคะปรับความทุกข์มาระบายหรือว่ามาขอคำชี้แนะจากเราเนี่ยก็คือให้ฟังหูไว้หูอย่าพึ่งมีส่วนร่วมไปกับเขาคือเวลาเขาเอาเรื่องราวที่แบบว่ามันดูแบบ ปวดหัวนะคะเรื่องราวปัญหาหนักๆเคยไหมที่คุณคุณเข้าไปฟังไปฟังเรื่องราวของเขาเสร็จแล้วคุณเอามาคิดเก็บมาคิดคุณก็เอามาทะเลาะกับแฟนของคุณคนใกล้ตัวของคุณเพราะคุณคิดว่าชีวิตของคุณมันจะเป็นแบบนั้นคือพยายามหลีกเลี่ยง พลังงานลบๆเลยก็คือพยายาม รับแต่เรื่องราวที่ดีๆถ้ามีคนมาปรึกษาคนเดินเข้ามาปรึกษาคุณเรื่องปัญหาชีวิตหรือเรื่องการเงินช่วงนี้งดให้ใครหยิบยืมเงินนะช่วงนี้นะคะเป็นเป็นช่วงของการเริ่มต้นใหม่ดวงดาวกำลังจะ ย้ายออกจากสถานที่ที่ จากดวงเก่าก็คือดวงดวงดวงชะตาดวงเก่าปีที่แล้วเนี่ยมันจะมีติดขัดมีความกังวลใจมีความทุกข์มันติดหลายๆอย่างปีนี้มันจะคลี่คลายขึ้นแต่คุณจะต้องเลือกคบคนหน่อยนะคะปีนี้นะคะคือตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิตเลยบางทีมีคนบอกว่านะคะถ้ามีเพื่อนน้อยเนี่ยนะคะ จะมีเพื่อนน้อยคือคนไม่มีใครคบแต่จริงๆแล้วไม่จริงค่ะคนกรกฎเนี่ยลัคนาราศีกรกฎเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่เก่งและแกร่งนะคะมีความอดทนสูงมีความเพียรพยายามทำจนมันสำเร็จดังนั้นเนี่ยนะคะการมีเพื่อนน้อยก็ไม่หมายความว่าคุณจะไม่มีใครคบค่ะเพียงแต่ว่าคุณจะต้องเลือกคบคนที่ดีกับตัวคุณจริงคบแล้วรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองคบแล้วไม่ใช่พาคุณไป จมลงอีกนะคะคือเราคบคนที่เป็นบัณฑิตค่ะคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลค่ะคบคนแบบไหนก็เป็นคนแบบนั้นจงเลือกคบเลือกใหม่คิดใหม่ทำใหม่ค่ะอย่าเอาคำพูดของคนเนี่ยมาทำให้เรารู้สึกแย่ลงแต่เอาคำพูดของเขาเนี่ยมาทำให้เป็นพลังใจเป็นแรงบันดาลใจดูคนนะคะถ้าคุณอยากจะรวยนะราศีกรกฎปีนี้ถ้าอยากจะร่ำรวยอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะให้มองคนสำเร็จค่ะว่าเขาทำแบบไหนก๊อปปี้เลียนแบบความสำเร็จของเขานะคะก็คือดูว่าเขาพูดเขาใช้ชีวิตยังไงเขามีแนวคิดไอเดียยังไงเวลาเราไปดูเราอยากจะจดจำสิ่งที่ดีๆเนี่ยนะคะพี่หมอควีนแนะนำว่าให้คุณจดค่ะเวลาคุณฟังใครนะคะคุณฟังใครคนประสบความสำเร็จนะเราต้องไปดูคนประสบความสำเร็จจริงๆไปก๊อปปี้เขา เขาบอกอะไรค่ะอย่างเช่นเขาเคยล้มเหลวมาเขาร่ำรวยขึ้นมาได้ยังไงเราก็ไปจดจดจดนะคะนี่คือเทคนิคของการที่จะก๊อปปี้ความสำเร็จ ในปีนี้คิดใหม่ทำใหม่ได้ค่ะนะคะส่วนเรื่องราวความรักนะบอกได้เลยชาวราศีลัคนาปีนี้นะเรื่องราวความรักเนี่ยดวงความรักคนโสดก็จะมีคนเข้ามาในช่วง ปีใหม่นี้ก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึง ยี่สิบเก้ามีนานะคะก็จะมีคนเข้ามามาเล็งๆมาด้อมๆมองๆแอบชอบแอบรักคุณอยู่นะคะให้ดูใจกันไปเรื่อยๆก่อนนะสำหรับคนที่มีคู่ก็ต้องระวังนะคะระวังคำพูด ระวังเรื่องเก่าๆเดิมๆนะคะคืออาจ คนรักของเราแฟนเราอาจจะไม่ได้ดั่งใจหรือว่ามีเกณฑ์ทะเลาะกันนะคะหรือว่ามีเกณฑ์ถึงขั้นแบบเออท้าเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือใจเย็นๆนะคะใจเย็นค่ะต้องใช้สตินะถ้าคุณมีครอบครัวก็ถ้ามีครอบครัวแล้วนะคะอ่าครอบครัวจะมีความสุขมากขึ้น นะคะแล้วก็ แฟนก็จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นค่ะคือทุกอย่างเนี่ยถ้าอยากให้ดีเนี่ยนะคะในเรื่องครอบครัวเนี่ยตัวเราเองจะต้องดีก่อนนะคะก็คือเราจะต้องมีอารมณ์ที่ ใจเย็นนะคะ มีอารมณ์ที่ใจเย็นนะคะแล้วก็ก็ค่อยคุยกันด้วย ความใจเย็นอย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดนะคะถ้าใช้อารมณ์เนี่ยคุยกันเนี่ยจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะแล้วก็จะมีปัญหาตามมาเกิดขึ้นนะคะทีนี้นะคะ ไปไปต่อไปนะคะระวังจะมีเกณฑ์ทะเลาะมีปากมีเสียงกับคนใกล้ตัวหรือว่ามีปัญหาเรื่องผลประโยชน์เกิดขึ้นนะคะ อ่าดังนั้นเนี่ยคือช่วงปีนี้นะคะตั้งแต่มกราจนถึงมีนาชาวราศีกรกฎเนี่ยนะคะควรจะมีความใจเย็นมากขึ้นมีสติมากขึ้นนะคะเวลาจะพูดจาอะไรหรือว่าเวลาจะตัดสินใจอะไรเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าต้องใช้ความใจเย็นอย่างเดียวนะนะคะค่อยเป็นค่อยไปทำบุญเพิ่มเติมด้วยนะคะก็คือหมั่นเข้าเข้าวัดนะคะเติมน้ำมันตะเกียงบ่อยๆนะคะเดือนหนึ่งเนี่ยให้ทำประมาณ สองสาม ครั้งจะดีนะคะก็จะมีด้านโชคลาภเข้ามามาดูต่อโชคลาภกันลาภลอยกันดีกว่านะคะ ด้านลาภลอยปีนี้ถามว่ามีไหมมีนะคะอ่าตั้งแต่มกราคมจนถึงมีนานี้นะคะจะมีช่วงเดือนใดเดือนหนึ่งที่คุณจะมีโชคโชคของคุณนะคะมาจากทิศทางไกลทิศทางไกลก็คือจะมีคนนำโชคเนี้ยมาบอกคุณอย่างเช่นบอกตัวเลขบอกบอกเรื่องหวยเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะคุณก็ซื้อเลขที่เขาบอกนะคะอ่าจะได้โชคจากทางไกลนั่นเองนะคะมีเกณฑ์มีโชคลาภถึงโชคแล้วก็ปังได้นะคะระหว่างมกราจนถึงมีนานี้ก็จงซื้อเลขให้ซื้อเลขที่คุณชอบที่สุดเท่านั้นอย่าซื้อประปรายเด้อนะคะซื้อมาถูกมาก็ไม่คุ้มแหละให้ซื้อเลขที่ชอบนะคะถามว่านะคะทุกอย่างจะคลี่คลายได้นะคะมีหนี้สินก็จะเบาบางลงนะคะแต่อย่ากู้กู้มาเพิ่มถ้ากู้มาแล้วก็นะคะเอาแค่มากินมาใช้นะก็พอได้แต่ถ้ากู้มาแล้วไปเอ่อเรียกว่าไปเสียเงินโดยใช่เหตุเนี่ยจะเป็นหนี้ก้นโตเพิ่มขึ้นต้องระมัดระวังอย่าให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงนี้นะได้เอ่อหยิบแล้วหยิบยืมแล้วไปเนี่ยได้คืนยากนะชาวราศีกรกฎเนี่ยนะคะห้ามห้ามใจกว้างใจใหญ่เกินไปก็คือ ถ้าช่วยได้ให้ช่วยพอประมาณอย่าช่วยจนเราเนี่ย ไม่ไหวนะคะก็คือให้ช่วย เท่าที่จะช่วยได้อย่าช่วยจนตัวเราเองลำบากหรือว่าถึงขั้นที่แบบว่าคือให้ทุกคนหมดอะลืมให้ตัวเองให้ให้ให้ทุกคนช่วยคนได้หมดแต่ตัวเองไม่มีจะกินหรือว่าตัวเราเนี่ยนะคะไม่มีพอกินหรือว่าเราต้องลำบากไปยืมคนอื่นอีกก็ไม่ได้นะคะคือก่อนที่เราจะช่วยใครเราต้อง ตัวเราเนี่ยเราจะต้องแบบมีพอเพียงก่อนคือไม่เดือดร้อนนะคะนะไม่งั้นเนี่ยเราจะหมุนเงินไม่ได้เพราะเวลาเราไปพึ่งพาใครก็พึ่งพายากนะคะช่วงปีนี้นะตั้งแต่มกราคมถึงมีนาเนี่ยนะคะชาวราศีกรกฎเนี่ยจะรู้สึกนิ่งขึ้นสบายใจขึ้นอะไรที่มันคาราคาซังมานะคะอะไรที่เป็นปัญหาเก่าๆเนี่ยคาราคาซังมามันก็จะคลี่คลายขึ้นการเงินการงานความรักการเรียนก็จะดีขึ้นนะคะก็ให้สำหรับคนที่เรียนอยู่น้องๆที่เรียนอยู่ก็ให้ตั้งใจเรียนนะคะอ่านบททวนซ้ำๆหน่อยนะคะให้เข้าเรียนต่อเนื่องนะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเรียนไม่ทันนะคะในช่วงการเรียนก็ ทุกอย่างเลยนะคะโดยโดยรวมของดวงชะตาราศีกรกฎเนี่ยนะคะพี่หมอควีนจะดูให้ในช่วงระดับหนึ่งก่อนตั้งแต่มกราจนถึงมีนานะคะแล้วก็ถ้าคุณมีปัญหาติดขัดด้านไหนนะคะหรือคุณมี คำถามอะไรที่ข้องใจนะคะก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะคะฝากกดติดตามกดแชร์ ช่องพี่หมอควีนพยากรณ์ด้วยนะคะแล้วก็ ขออวยพรนะคะให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชม ผู้ชมใหม่ๆ แล้วก็แฟนคลับเก่าๆนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จงเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเฟื่องฟู สมหวังทางด้านการเงินการงานความรัก และพบกันคลิปหน้านะคะ โชคดีค่ะ